สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ
บ่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะขณะนี้เราก็มาอยู่หน้าบ้านแม่มาต่อยนะคะก็
ต้องให้เจ้าของแบรนด์
ฮะ
ต้องให้เจ้าของแบรนด์มาโฆษณา
ดูนะคะว่า ลุงจิมจะทำอะไรนะคะ
ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันมันไม่เป็นไรหรอกคือ เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ เดี๋ยว อ่ะได้ยัง
ช่วงช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เรา
เอยเอามาได้เอาแมสมาหน่อย
หลัง โอ้ย แค่เอา
มาไหน
อืมนะคะ พี่หัวหมูจ๋ารักยิ้มยังรอไก่นึ่งอยู่นะคะ
คอยจะคอยจะว่าก่อน
อ่าอ่า
ค่ะน้องรักยิ้มคิดอะไรคะพี่สังเวียนนะคะ
หลังจากที่เอ่อเมื่อสักครู่นะครับ ได้แนะนำเอ่อเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ายาผีบอกนะเมื่อกี้นะยา
ยายาพี่บอกครับยาพี่บอกเนาะ
ยาผีบอก คือเอา
อ่า
ก้านก้านใบสักนะครับ มาต้มแล้วก็ทานดื่มนะครับ
ใช่
ดื่มเพื่อบรรเทา
อืม
การปวดท้องเนาะอันนี้เป็นเป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ เป็นความรู้นะครับที่
อ่า
ผู้เฒ่าผู้แก่แนะนำมานะครับ ตอนนี้เรามาดูไอ้นี่ครับ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นอีกแล้วที่บ้านกกอกนะครับ
ใช่
สิ่งดีๆคืออะไรครับนี่ ผมเห็นแล้วนี่ เป็นแจ่ว
แจบองครับแจบองเออ
แจ่วบองถ้าเป็นภาษากลางเขาจะเรียกว่า
เอ่อปลาร้าสับครับ
ปลาร้าสับ
อืมปลาร้าสับปลาร้าสับปลาร้า
ปลาร้าสับก็คือ ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ
คืออะไรปลาร้าสับ
ปลาร้าสับก็คือปลาร้าสับครับ
ห่วย
อ้าวไม่ยังมาเลย
ปลาร้าสับก็คือเขาเอาปลาร้ามาแต่งรสใส่
<laughs> ใช่
ใส่พวก
อืม
สมุนไพร
สมุนไพรอ่า
มีอะไรบ้างนะเขาใส่เข้าไป
มีหอมหัวหอมแดง
มีหอม หอมแดง
เอ่อแล้วกระเทียมแล้วก็ข่า
กระเทียม พริก
พริกแล้วก็ปลาร้าเราเอาพวกเอ่อที่เป็นตอนนะน้ำไม่เอานะ
ปลาร้าเป็นตอน
เป็นตอนแล้วก็มาบดให้ละเอียด
ปลาร้าคือเขาหมักหมักมาได้จนมันเป็นแล้วเนาะ
ใช่ปลาร้าที่มันเป็นแล้ว
อ๋อ เป็นแล้วนะครับเป็นแล้ว
เออ เราเราเอาตอนตัดหัวออก
อืม
เออแล้วก็คีบอะไรออกเอาหมด
โอเค
เออแล้วก็เอามาบดให้ละเอียด
ผมไปดู
อันนี้คือสุกครับคือสุก
สุกแล้ว
สุกทุกอย่าง
เอาสุกแล้วเหรอเนี่ย
สุกสุกทุกอย่างเลย
เอา เอาสุกเหรอ
เออ พวกกระเทียมพวกหอมพวกข่านี่หรือว่าปลาร้าเนี่ยเราจะคั่ว
โอ้ โอ้คั่วใส่กันเรียบร้อย
ทำให้สุก เออทำให้สุก
ผมยังเข้าใจนะว่าเมื่อกี้นี่ โอ้สุกนะ
สุกสุก
อ่ะเราเปิดดูเนื้อในหน่อย
นี่นะครับ
คุณสังเวียนคิดเรื่องกางเกงนอก
เปิดดูเนื้อในหน่อย
เปิดมามันจะกินมันจะหอมเลยนะครับทุกท่านเนาะ
ครับ <laughs> คิดเรื่องกางเกงนอกครับ <laughs>
นี่นะครับเนาะ
เอาเลย เราไม่ต้องแพง เราไม่ต้องคิดถี่ นี่นี่
นี่
อืมน่าทานจังเลยน่าทานจังเลย
เอาวางลงวางลงวางลง วางลง วางลง
มันมันปักได้ในตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่า อ่ามันต้องเหมาะกันกับข้าวเหนียวนะครับแต่ข้าวสวยกินได้ไหมก็กินได้
ใช่กินกิน กินกับข้าวเหนียว เออข้าวสวยก็กินได้เออ
แต่ว่า แต่ข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเหมาะเลยครับนี่
อืม
นี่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  ข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวลองจกดูครับ
นี่ครับ
ข้าวเหนียวลงสีเล็กนะครับนี่
นะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะใครจะ
ขอบคุณคุณ
จกใจกลางนี่
อย่าจกใจกลางเราก็ถมเอาใจกลางไว้ตอนนี้
ขอบคุณคุณสังเวียนขอบคุณน้องรักยิ้มนะคะแล้วก็
เราฉลาดไหม
สลัดจกใจกลาง
ขอบคุณพี่ แกงแคนะคะก็ทุกท่าน
นี่ นี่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 
พี่พี่จิมมี่
เลยนะคะในเช้านี้นะคะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกหนูอย่างนี้นะ
ตอนนี้เราก็ดูก่อนนะคะว่าเขากำลังโฆษณา
ใส่ประคอห้ามกิน
นี่ไง
อะไรเอ่ยโอ้โห
เอามาให้คอยกินนี่
นี่แหละพี่น้อง
น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลเลยนะครับลุงจิมมี่
อ
ต้อง
ทานข้าว
ืม
เทคำใหญ่ๆ
เช้านะครับ
อือ
วันนี้มี
นี่ครับ
หือ
แจกนะคะ
เหรอคะ
แต่ต้องรอก่อน
โอ
ของแจก
ลุง้จิมมี่
นะคะ
กินจากคุณเปรม
อ๋อ
อืม
ทำคำ
ตอนกี่
จากใคร
ใหญ่ๆครับทุกท่าน
โมงครับ
จากใครนะคะ
นี่ครับ
จากคุณเปรม
กี่กระปุกนะครับ
อ่าวันนี้ เอฟ ซี ของ
หอม
น้องแม่มาต่อยนะคะก็จะแจกนะคะ
ทรงผมพ่อดียังพอพ่อจะชิมเลยนี่
คนละกระปุกนะคะจากคุณคุณเปรมนะ
หอมครับ นี่ครับ
มาข้าวกินไปสิครบแปด
คะ นะคะ
คุณเปรม
นาทีแล้ว
หอมเลยครับเนาะ
นะครับเดี๋ยวเราก็
นะคะ
นี่ปลาร้าแซ่บครับเนาะสนีน่าปลาร้าแซ่บครับ
โอ้ยเอา เอา
ซาลีน่าปลาร้าแซ่บ
ทุกท่านเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะแจกครับแปดสิบกระปุกครับเนาะ
อืม
แปดสิบกระปุก
แจกลุงจิมมี่
เดี๋ยว
แปด
ไปแล้วก่อนคนแรก
กินก่อน
สิบกระปุก
เดี๋ยวกินก่อนครับ
ผมได้ไปแล้ว
ว้าว อืม
ต่อไปครับนี่
อร่อย
ต่อไปนี่
โอ้
ต่อไปนี่เขา
พอมาต่อยหันไปทางพี่จิมมี่ พี่จิมมี่เอาจากว่าปากและกล้องอ่ะ
ต่อไปนี่คือ ถ้าคนนี้ไม่ชิมนี่คือไม่ผ่านเด้อ
ไหนครับไหนครับ
อ่า
คนนี้ไม่ชิมไม่ผ่าน
ไหนครับอ่า
อ่าอ่า
ไม่ผ่านเลย ลอง
ไหนนะคะ
ต้องชิมก่อนใช่ไหมครับ
ชิมครับ
งับอืม
ทำตาโตดิครับทำตาโตโอ้
โอ้ อร่อยไหม อร่อยไหม
<laughs> แบบที่ผมทำไง
อืม อืม เอ๊ะถ้าทางแบบนี้มันเปรี้ยวนะนี่น่ะ
โอ้ย
ใจ
<laughs> โอ้เผ็ดใช่ไหม
ยกโป้
โอ
โอเคครับ เอาติดต่อที่ไหน
้
ครับ
เวลาสั่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าแปดแปดสองหกแปดแปดครับ add ไลน์มาเลยนะครับทุกท่านเนาะนี่ครับมีโลโก้ติดให้ด้วยนะครับทุกท่าน
ครับผม
ซิ
เนาะ
อืม
ลิน่าปาราแซบ
ลาเซฟ
อืมคุณ
เบอร์โทร
นี่ครับ
ซาลีน่าปา
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดแปดสองห้า
ห้าแปดแปดสองหก แปดแปด
สองหกแปดแปดโอเคครับ
อื มเนี่ยนะคะ
เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อืม
ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับอ้อยเนาะ
พอ เลยเวลา
<laughs> ว่าสิเว้าอีกอยู่
แซ่บหรือมาชิมบ้างไหม
ไหนไหนไหนชิมได้ไหมครับ
อ่าเอาให้ชิมเลยให้กินเลยไม่ต้องชิม
อ่าเดี๋ยวหนูจะชิม
กระปุกผมได้ผมผม ผมให้เลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณพนมครับสวัสดีครับ
ไหนล่ะ
นี่นะคะ
ไหนล่ะตัวไหนล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อันนี้เออตัวนี้คือโปรโมท
เอาตักตักตัก ตักตักเลยมากินมากินเด้อ เอฟ ซี มากินข้าวเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ ลองกัน
นี่ครับ
มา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 
เด้อ
สลีน่าปลาร้าแซ่บนะครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะแจกครับ
มาแม่มาแม่มากินข้าวแม่
อืมเอฟ
วันนี้เราจะแจกแปดสิบ
ซีทุกท่านนะคะเดี๋ยวแอดจะชิมแล้วนะ
แต่มีไข่ต้มก็ดีเลยเข้ากันเลยนะนี่
เดี๋ยวแอดจะชิมแล้วนะคะ นี่นะคะ
เข้าเลยเข้าเลย
เออเนาะ
เพราะว่า
อืม
ไข่ต้ม
เราไม่ได้ไหว้ปู่ไม่ค่อยมีไข่แล้วเราก็ไม่มีไข่
มันจะออกจี๊ดๆนิดนึง
เอาเอาจริงๆแล้วเด้อจะเล่าให้ฟังว่า
นี่นะคะโอ้ยมาทานกันนะคะ
โอ้เจ้าเป็นคนไทยใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
โอ้มันกินบ่เป็น
ป้า ด
เออ
ป้าดคนไทยกินไม่เป็นยังไงเห็นไหมคำเริ่มเลย
ไม่ไม่ไม่เป็น ไม่ไม่เป็นหนูต้องทำอย่างนี้เด้อข้าวนี่ เวลาปั้นปั้นเข้ามาก่อนเออให้มัน
ทำเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะอย่างนี้
จำเบะจำเบะเออ
กลมๆก่อนอย่าเพิ่งมันยังไม่กลมทำให้มันกลมก่อนลูกเอา
อืม อืม
อย่าเพิ่งเอา
คำมาคำมา
เอาคำใหม่เอาคำใหม่
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ กลม
เอากลมๆ
นี่นะครับ
ๆเออ
ทำเป็นหลุมทำเป็นหลุม
นี่เจ้าจะได้เมียคนอีสานเลย ถ้าถ้าทำเป็น
อืมเพื่อนๆสนใจครับสินค้าปลาร้าแซ่บนะครับเนาะ
เอาหนึ่งเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ นี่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 
add ไลน์เลยนะครับ
นี่
นี่นะคะ เอฟ ซีนะ
ทุกท่านเนาะ
นี่นี่เอามา
อย่างนี้ต้องชิม
เอามือมา
ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดแปดสองหกแปดแปดนะครับทุกท่านเนาะ
มือมาเขี่ยเลยเขี่ยแล้วเอามือนี่นี่นี่
กระปุก
ตุ้ยตุ้ย
นิ้วโป้งนี่
ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตุ้ย
เออมือ
พร้อมส่ง
อ่า
นิ้วโป้งนี่วุบขึ้นมานี่
อืม
เออนี่แล้ว
อืม
นี่ อีกอีกไม่เกินหนึ่งเดือนได้เมีย
เห็นแกไปกินข้าวเหนียวไก่ทอดไก่อะไรไก่ลุงจิมมี่ป่ะ
เออ
กินจบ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 กินใหญ่เลยอร่อยอร่อย
เออเดี๋ยวกลับไปจะซื้อมาให้อีก
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่อะ
ขอบคุณครับ
แอบกินตรงนั้นนะผมเห็นอยู่
ครับผม เดี๋ยวกลับไปจะซื้อมาให้อีก
ติดข้าวเหนียวแล้วเนี่ยติดข้าวเหนียวแล้ว
แต่มันจะขายแต่ช่วงเช้านะ
ข้าวสวยไม่กินละ
เวลาขนาดนี้หมดเลยได้ไก่นะแม่มาต่อย
เวลานี้เหรอ
หมดแล้ว
อันนี้
โอ้แล้วเราจะได้กินไหมน่ะ
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
น้ำมันเนี่ย เราเราเราใช้น้ำมันมะพร้าวเพื่อทำการคั่วให้มันสุก
อืม
นี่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 มันมาทายนี่เบิ้งนี่เขาคุยเห็นไหมดูดิ
อืม
เนี่ย
เขาคุยนะนี่เขาเรียกนะ
คุย
ทำแบบไหน ทำแบบไหน
คุยเออเขาคุยนี่
ออสทำแบบไหน ทำแบบไหนใหม่เร็ว
นี่
เนี่ย
อ้าว ทำไม
ศูนย์แปดหนึ่ง
เอ
ทำไม
ห้าแปดแปด้สองหกแปดแปด
ย มามามาต้นฮักมาจ้ำใหม่
อ่ะทำไมเร็วทำไมเร็ว
จำมา
ถ้าจ้ำเป็นนี่ได้เมียคนอีสานเลยเอา
สองหกแปดแปด
จ้ำไม่เป็นไม่ได้เมียอีสาน
จำเนี่ย
อ้าวจ้ำจ้ำจ้ำ
เนี่ย เอาใหม่
คุยเนี่ย
อ
นี่ครับ
ไหนไหนื
ม
การล้วงข้าวเหนียวน่ะเออนั่นแหละ
โอ้
กลมๆ
ให้กลมที่สุด
มันคำไงพูดเอาเอาได้แล้วพอเออคุยเหมือนเดิม คุยมาซะก่อนเออ
อ่ะนี่แหละ อ่ะอ่ะอ่ะกินกินกิน
วับ เอ้
อืมนี่นะคะ
ยบ่เกินบ่เกินเดือนลุงบอกเลยเดี๋ยวเมีย
อืม
อ่าเดี๋ยวเมียคนอีสานเอาลุงทำนายไปเลย
โอ้ สุดยอดเครื่องเครื่องสุดยอดเลย
ขอให้แต่มีเงินไปแต่งเพิ่นเด้อ
อืม
เครื่องเยอะครับเครื่องเยอะนะ
ปลาร้าเผ็ดไหม
ปลาร้า
ค่ะนะคะคุณ
คะก็เผ็ดนิดนึงครับเนาะ
พัชรีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เผ็ดกลางๆครับคนชอบกินเผ็ดกิน
กลางๆครับ
ก็
ได้ครับ
กลางๆไม่เผ็ดมากครับ
มันพอดีเลยพอดี
หิวหิวหิวอ่านะคะ
พอดีครับ
อร่อยมากนะคะอร่อยมากนะคะ
แต่แต่เครื่องเยอะเครื่องเยอะ
ฮะ
เครื่องเยอะ
อืม
เครื่องเยอะ
เครื่องผสมผสม
เราเน้นเครื่องสมุนไพร
เครื่องสมุน
อร่อยไหมพี่วีออน
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เครื่อง
อร่อย
อร่อยเนาะโอเค
แต่เผ็ดกลางๆ
อืมปลาร้าสับต้องเครื่องเยอะอย่างนี้แหละ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าเครื่องมันน้อยนี่มันไม่จะไม่อร่อย
อร่อยค่ะ
ทีแรกว่าจะทำปลาร้าสับ
ใช่ค่ะ
เครื่องมันต้องเข้ากัน
แบบดิบ แล้วทีนี้กลัวมันมีเหม็นมีกลิ่นเหม็นคาวอย่างเงี้ยพี่ต้น
อืม
เออ
ใช่
อันนี้สุกครับสุก
เพราะว่าพวกหนูก็ไม่กินดิบเนาะ
ร้อย
นี่นะ
ปลาร้า
เปอร์เซ็นต์ครับ
คะก็เป็นปลาร้า
สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
ปลาร้าสับสุกนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ
สั่งได้ครับเออ
นะคะ บอกเบอร์โทรค่ะ
add ไลน์มาเลยนะครับเนาะทุกท่านเนาะสนใจครับกระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ
ค่ะไอ
กระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง add ไลน์มาเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดแปดสองหกแปดแปดนะครับทุกท่านเนาะ
ค่ะ นี่นะ
นี่นะครับเนาะสนใจครับสนใจท่านใดสนใจครับ add ไลน์มาเลยนะครับทุกท่านเนาะ
โฆษณาขายให้หน่อยพี่เฟื่อง
อ่าข้าวเหนียวห้าบาทค่ะช่างพง
จะโฆษณาขายยังไงเขายัง
นี่นะคะ
อืม
ไม่มาเปิดตัว เอาพร้อมกันเลย
เออ
เอา
แล้วแกออกมา
ส่งว่า
เอาเจ้าของผลิตภัณฑ์มานั่ง
ส่งนครปฐมอ๋อ
นะข้าวเหนียวนะหนูเอาออกมาให้ชิมก่อนเดี๋ยวพี่นูนาจะออกมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเขา
อะ
ต้องเอาข้าวเหนียวมาด้วย
อืม
ข้าวเหนียวนี่กินเลยวันนี้หนูจะไป